เริ่มเหลืองขึ้นมาทีละนิดละนิดแล้วนะทุกคน อันนี้ไม่ต้องทอดให้จนกรอบนะคะ ให้พอเหลืองๆพอค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครัวนานา ถ้าคุณหิวข้าวอย่าลืมถือข้าวเปล่ามาช่องพี่ ช่องพี่ไม่มีข้าว ช่องพี่จะมีแต่กับข้าวและไอเดียการทำกับข้าวอร่อยๆไว้คอยต้อนรับคุณนะคะ หากไม่รู้จะกินอะไรดีให้เปิดมาที่นี่นะคะ ช่องครัวนานา แล้วคุณจะได้ไอเดียในการกลับไปทำกับข้าวที่บ้านคุณค่ะ วันนี้พบกับเมนูเป็ดฉีกคั่วซอสพริกไทยดำค่ะ ส่วนผสมเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆเลยค่ะ ส่วนผสมก็มีเป็ดพะโล้ครึ่งกิโลกรัมค่ะ หรือครึ่งตัวนะคะ แล้วก็น้ำมันพืช ซอสแม็กกี้ค่ะ หรือว่าซอสถั่วเหลืองยี่ห้ออะไรก็ได้นะ แล้วก็น้ำมันหอยค่ะพริกไทยดำค่ะ1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย1ช้อนครึ่งค่ะ เมนูนี้จะออกหวานๆนิดนึง แล้วก็เราจะหยอดน้ำลงไปหน่อยนะ ช่วงระหว่างที่เราผสมตัวซอสนะทุกคนนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาฉีกเนื้อเป็ดให้เป็นเส้นๆกันก่อนนะคะเราจะมาฉีกเป็ดกันค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะนี่ อันนี้เมนูนี้จะใช้กับเป็ดไก่ว่ายเหลือๆก็ได้นะจ๊ะ เราจะฉีกเป็นเส้นๆเพื่อความเข้าเนื้อนะจ๊ะทุกคน นี่เสร็จแล้วค่ะ นี่เราแยกเนื้อออกจากกระดูกเรียบร้อยเลย ตรงนู้นกระดูกนะ อันนี้เนื้อล้วนๆจ้านะ อันนี้พ่อค้าเขาสับออกมาแล้วนะ เวลาเราฉีกออกมามันก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ มันจะเป็นแบบสั้นๆนะทุกคน เส้นไม่ยาวค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปทอดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนค่ะทุกคน ใส่ไม่ต้องมากนะ อันนี้เราจะทอดเป็ดก่อนค่ะ ให้น้ำมันออกร้อนหน่อยนะทุกคน แล้วก็ใส่เป็ดลงไปจ้า มันค่อยค้นหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวมันจะเหลืองไม่เสมอกันนะคะ เริ่มเหลืองขึ้นมาทีละนิดละนิดแล้วนะทุกคน อันนี้ไม่ต้องทอดให้จนกรอบนะคะ ให้พอเหลืองๆพอค่ะ เดี๋ยวพอเย็นตัวแล้วเขาจะแข็ง เอาแค่เหลืองๆพอ โอเค เอาได้แล้วนะคะ เอาเหลืองประมาณนี้พอ ตักใส่ตะแกรงค่ะ ก้นตะแกรงนี่ก็พี่ใช้ชามรองไว้นะคะทุกคน กันน้ำมันหยด นี่เลยทุกคนฝ่าจะตักออกนะจ๊ะ มันเหมือนจะออกกรอบๆนิดนึงนะทุกคน นี่กำลังน่ากินเลย นี่ค่ะทุกคนเหลืองมากเลยนะทุกคนกำลังน่ากินเลยค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำซอสกันค่ะ น้ำมันเราเหลือติดไว้นิดนึงนะคะทุกคน ใส่ซอสถั่วเหลืองลงไป3ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำมันหอยลงไป2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย1ช้อนครึ่งนะ ถ้าระหว่างที่รอน้ำตาลละลายแล้วน้ำมันแห้งอย่างเงี้ยนะก็เติมน้ำได้นะทุกคนตกใจโทรศัพท์มันจะหล่น เนี่ยเราก็เติมน้ำไปนิดนึงเนาะกันเขาไหม้นะสักประมาณ1ช้อนถึง2ช้อนโต๊ะนะแล้วเราก็เคี่ยวน้ำตาลให้ละลายก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราใส่เนื้อไก่ไม่ใช่เนื้อไก่สิเนื้อเป็ดนะเป็ดฉีกคั่วของเราลงไปนะจ๊ะ จะใช้ไก่ก็ได้นะทุกคน นี่เดี๋ยวแล้วก็คนคนคนให้เข้าเนื้อเลยจ้า นี่เดี๋ยวพอเวลาเย็นแล้วเขาจะแห้งเองนะทุกคนนี่ใส่พริกไทยลงไปจ้าพริกไทยดำแบบเม็ดนะอันนี้พี่จะบุบแบบว่าไม่ละเอียดนะทุกคนประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะเมนูนี้จะกินกับข้าวสวยหรือข้าวต้มก็ได้นะจ๊ะแล้วแต่ชอบเลยไม่ใช่ข้าวต้มมัดนะคะทุกคนข้าวต้มกุ้ยจ้า <laughs> เดี๋ยวมีเพื่อนเพื่อนซื้อเอาไปกินกับข้าวต้มมัดนะเสร็จเรียบร้อยค่ะปิดไฟ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเมนูเป็ดฉีกคั่วซอสพริกไทยดำนะคะน่ากินไหมคะทุกคนขอบอกว่ามันอร่อยมากเลยนะคะทุกคนลองทำดูได้นะคะถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องครัวนานานะคะแล้วถ้าหากอยากให้ทำเมนูอะไรในคลิปต่อไปก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ